สวัสดีค่ะ จากที่กลุ่มพวกเราได้ลงฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียนต่างๆนะคะ ก็จะออกมาเป็นการถอดบทเรียนจากการสังเกตการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งลำดับแรกนะคะ หลักสูตรที่โรงเรียนใช้ในการศึกษานะคะ ก็คือหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 นะคะ ซึ่งในการเรียนการสอนนะคะ คุณครูก็ได้ใช้เกมต่างๆ ในการเรียนการสอน มีการจัดการเรียนการสอนเป็นกลุ่ม มีการเปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ มีการศึกษาด้วยตนเองนะคะ ซึ่งบทบาทของคุณครูนะคะ ก็จะมีบทบาทต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นคุณครูฝ่ายวิชาการ คุณครูฝ่ายธุรการ คุณครูฝ่ายพยาบาล คุณครูสหกรณ์ คุณครูพัสดุ มีคุณครูมีบทบาทในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน สอนศิษย์ให้เกิดความสามารถในการเรียนรู้ในวิชาต่างๆ ได้มากที่สุด เป็นที่ปรึกษาช่วยแก้ปัญหาให้ต่างๆ ให้กับผู้เรียนได้ และบทบาทของนักเรียนนะคะ นอกจากจะมีการเรียนรู้แล้วนะคะ ก็ยังต้องเป็นผู้เรียนที่ดี ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน มีระเบียบวินัย รู้จักกาลเทศะ สุภาพอ่อนโยน ทั้งกาย วาจา ใจ มีความเคารพ เชื่อฟังบิดามารดา คุณครู หรือผู้หลักผู้ใหญ่ ประพฤติปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของโรงเรียน และในการเรียนการสอนนะคะ คุณครูและโรงเรียนก็จะได้มีสื่อต่างๆ ในการเรียนการสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือรายวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ สื่อ PowerPoint หนังสือเรียนรายวิชาเพิ่มเติมเรื่อง PowerPoint 2007 คอมพิวเตอร์ เกมต่างๆนะคะ และในการประมวลผลการเรียนการสอนของผู้เรียนนั้นจะประมวลผลได้จากแบบทดสอบ ใบงาน การสังเกตพฤติกรรมต่างๆ ของผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถาม การทำกิจกรรม หรือการเข้าร่วมกิจกรรม การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองนะคะ และจากที่พวกเราได้ลงโรงเรียนก็จะมีปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนของนักเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนบางกลุ่มนะคะ มีพัฒนาการเรียนรู้ที่ช้ากว่าเด็กปกติ นักเรียนรับประทานอาหารในห้องเรียน หลับในเวลาเรียน นักเรียนขาดระเบียบวินัย ขาดสัมมาคารวะนะคะ นักเรียนไม่มีสมาธิในการเรียน ซึ่งปัญหาดังกล่าวนี้นะคะ ก็คุณครูเขาจะใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยการ คุณครูจะใช้สื่อรูปภาพวิดีโอ ในการพัฒนาการเรียนรู้ให้กับนักเรียน สร้างกฎกติกาข้อตกลงให้กับในชั้นเรียนให้กับนักเรียน ปลูกจิตสำนึก ฝึกอบรมสั่งสอนผู้เรียนให้เป็นคนดีมีระเบียบวินัยมีสัมมาคารวะนะคะ และให้นักเรียนนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียนเพื่อให้ผู้เรียนได้มีสมาธิมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ